สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ 2.4G Fortuner นะครับไอ้ Fortuner 2.4G นะครับ ยังไม่แปลงเป็นยังไงนะครับ ถ้ายังไม่แปลงแล้วฟันก็ยังไม่เหลืองไม่ใช่คนละแปลงนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดข้างหน้าเนี่ยเขาจะยังไม่แปลงก็คือ กระจังหน้านะครับ จะเป็นขั้นบันไดอยู่นะฮะ มาที่ไฟนะครับ
กี่ชั้นอ่ะ
1 2 3 3ชั้นนะครับ โอเค
ได้ไหม
4ชั้นได้ครับ ขนมไหมฮะ3ชั้นทุยวันนี้ไฟนะครับไฟหน้ายังเป็น LED เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคือถ้าเป็นตัว GR Sport หรือ G Gender ก็ตามนะ ไฟจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็น3ชั้นเหมือนกัน3ชั้นเหมือนกัน โอเค มาที่ไฟตัดหมอกครับผม ไฟตัดหมอกครับเป็นรังผึ้งนะครับอุ้ยเจ็บไม่ใช่คนละผึ้งนะครับ รังผึ้งนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยสะใจ แต่ว่าเราแปลงได้ให้มันสะใจได้แน่นอนนะครับ เราเปลี่ยนได้เลย ตั้งแต่กระจังหน้า ไฟตัดหมอกนะครับ เปลี่ยนได้หมดเลย
เปลี่ยนคนขายได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ เปลี่ยนไม่ได้ครับ โอเค ต่อไป นะครับ ล้อนะครับ ล้อ อุ้ย โดนล้อไม่ใช่คนละล้อนะครับ ล้อนะครับนี่คือไซส์ 18 ของตัว 2.4G นะครับ แต่เราแปลงเป็น Legender ได้ ไซส์ 20 นะครับ รับรองหล่อแน่นอน คนละหล่อนะครับ ต่อไปหลังคาดำนะครับ หลังคาดำนี่คือทีเด็ดเลย ลูกค้าส่วนใหญ่ครับชอบหลังคาดำมาก ทีนี้พอชอบมากเราก็ wrap ไปครับ โจ้โจ้โจ้ 2.4G อ๋อเหรอ โอเค wrap หลังคาดำได้นะครับ เป็นสีดำ ดำเงานะเท่แน่นอนครับผม โอเค หลังคาดำ wrap ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราแปลงหน้าแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความดุดันมากขึ้น ต่อไปครับผม มาด้านหลัง ด้านหลังฮะ อันนี้สังเกตว่า แปลงท้ายครับผม ฟันไม่เหลืองแน่นอน เพราะมันอยู่ข้างท้าย ไม่ใช่ แปลงท้ายนะครับ ตรงนี้คือมันเนียนนะฮะ ถ้าแปลงแล้วจะมีคิ้ว เดี๋ยวผมมาดูตัวจริงดีกว่าว่าตัวจริงจะเป็นยังไงนะ ว่าแปลงแล้วเป็นยังไง สุดท้ายครับก่อนจะไป คาดเอวนะครับ เป็นสีโครเมียม เราเปลี่ยนเป็นสีดำได้นะครับ เหมือนผมเลย ผมก็ใส่สีดำนะ คนละเอวนะ โอเค แต่พาดูตัวจริงนะครับว่าเป็นยังไง ไปดีกว่าไป สวัสดีครับ ผมจะพาดูอีกรอบครับว่าแต่งแล้วเป็นยังไงนะ มาใกล้ๆครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับ นี่คือหน้า GR Sport ของแท้นะครับ ประกันคุ้มครองนะ โอเค มาดูข้างๆครับ ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ GR ด้วยนะครับ โอเค สวยงามนะฮะกันชนท้ายด้านล่างสีดำนะครับ โอเค มาดูตรงเขี้ยวครับ ดูตรงเขี้ยวใกล้ๆนะ เขี้ยวเนี่ยมีหินปูนอยู่ไม่ใช่คนละเขี้ยว <laughs> เขี้ยวนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับเราสามารถเลือกได้ระหว่างเขี้ยวขาวหรือเขี้ยวดำ ถ้าเราเลือกเขี้ยวขาวนะครับ ขาวตรงนี้ก็จะขาวด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกเขี้ยวดำนะครับดำ ตรงนี้ก็จะดำด้วยนะครับ อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าเลือกแบบไหนนะฮะ โอเคต่อไปครับ ไฟสังเกตว่าไฟนี้ยังเป็นไฟเดิมอยู่นะครับ ไฟเดิมอยู่นะ แล้วก็ตัว อักษรนูนนะครับมีให้ด้วยนะ Legender นะครับ มาใกล้ๆครับผม มาดูที่ล้อครับคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะฮะ ลูกค้าท่านนี้เขาไม่เปลี่ยนล้อ คือเราสามารถเลือกได้จะเปลี่ยนล้อหรือไม่เปลี่ยนล้อนะครับ ต่อไปนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเราแปลงหน้าแล้ว มันก็จะเปลี่ยนด้วยใช่ครับมันเปลี่ยนด้วย เป็นสีดำนะครับพอดำแล้วไม่พอทีเด็ดครับผม แรปนะครับโจ้โจ้พอแล้ว <laughs> แรปนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นสีดำด้วย เริ่มตั้งแต่เสา A เลยนะครับยาวทอดไปถึงข้างหลังนะครับ นี่สังเกตว่ามันเท่มากเลยนะครับมีความเป็นสปอร์ตมากๆเลย <coughs> มากๆเลยนะครับโอเคมาดูด้านหลังครับด้านหลังนี่ฮะ แปลงหลัง นะครับแปลงหลังสังเกตว่าจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ตัวเก่าข้างล่างนะครับมันจะไม่มี ตัวเก่าข้างล่างมันจะไม่มี เขี้ยวแบบนี้นะครับอันนี้คือมีเขี้ยวแบบนี้เลยนะฮะสังเกตว่ามันจะมีเหลี่ยมนะครับเพิ่มมิติของตัวรถมากขึ้นนะครับ สุดท้ายครับผม คาดเอวดำนะฮะ คาดเอวดำเนี่ยเป็นสีดำครับโอ้เมื่อยแล้วคาดเอวดำเนี่ยครับเป็นสีดำ ข้างล่างเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ นี่เป็นสีดำเลย ดูรวมครับ เท่ไหมเอ้ยลืม นี่สปอยเลอร์ นี่สินค้าใหม่นะครับสปอยเลอร์นี่คือสปอยเลอร์ GR Sport สังเกตว่า มันเป็นสีขาวด้านล่างบนข้างดำนะครับคือตัวเก่าเนี่ยมันเป็นสี ตัวเก่ามันเป็นสีดำล้วนนะฮะเราแปลงเป็นสีขาวดำอะเท่มากเลย two-tone นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรา wrap หลังคาดำไงครับแต่ว่าสีขาวโอ้โหเท่จัดๆนะฮะดูดีๆ เนียนมากเลยอะนะครับ สำหรับลูกค้าใดที่ท่านชอบพวกนี้นะครับหรือชอบรถ Fortuner แบบนี้นะครับ ติดต่อผมมาได้ครับผมเบอร์ด้านล่างครับ 080-175-3011 นะครับไลน์ข้างล่างครับผม นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับอาจจะไร้สาระบ้างจริงจังบ้างนะครับก็ดูให้จบนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ